จังหวัดน่าน เป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย ที่อยู่ทางทิศตะวันออกสุดของทางภาคเหนือ เป็นที่ตั้งของเมืองที่สำคัญในอดีต เช่น เวียงวรนคร เวียงศรีสะเกษ เวียงภูเพียงแช่แห้ง อีกทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำน่าน ถ้าได้ไปจังหวัดน่านแล้ว สิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมไปวัดภูมินทร์ ซึ่งที่นั่นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เรารู้จักกันว่าปู่ม่านย่าม่าน หรือที่เรียกกันว่ากระซิบรักบรรลือโลก ซึ่งเป็นจุดสนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาได้มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก และข้างๆวัดภูมินทร์ก็มีซุ้มลีลาวดี เป็นสถานที่ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันอีกจุดหนึ่ง ถ้าผ่านมาจากตัวเมืองน่านแล้ว ถ้าได้ไปที่อำเภอบ่อเกลือ ต้องอย่าลืมหมู่บ้านสปัน ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซุกตัวอยู่กลางหุบเขา มีลำธารไหลผ่านระหว่างกลางหมู่บ้าน มีทิวทัศน์ที่สวยงาม และมีนาของชาวบ้านที่เขียวชอุ่ม สวยงามสุดลูกหูลูกตา หมู่บ้านสปันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีเสน่ห์น่าหลงใหล มีกระท่อมน้อยใหญ่เรียงรายเห็นไกลๆ ซึ่งสร้างไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสอากาศหนาวตลอดปี และเหมาะกับการรับประทานหมูกระทะเป็นอย่างยิ่ง และถ้ามาจังหวัดน่านแล้ว จุดเช็คอินที่ยอดฮิตก็คือ ถนนเลข3 เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ให้นักท่องเที่ยวต้องจอดพักรถ และเก็บภาพบรรยากาศของถนนหมายเลข3ไว้ และที่เที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดคือพระธาตุเขาน้อย เราจะมองเห็นทิวทัศน์ของจังหวัดน่านสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว และมีความสวยงามมากๆ ใครที่ผ่านไปจังหวัดน่านอย่าลืมไปแวะกันนะคะ